ก็เนี่ย ฟันรอบนึงนะทุกคนป๊าบโอ้โหย โอ้ยไม่แล้ว <laughs> คือมันตายแล้วมันก็มาใหม่มันตายแล้วมาใหม่ทุกคนมาใหม่ไหมเนี่ยน่านั่นน่ะโอเคนะทุกคนคือวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูศึกดวลระหว่างม้าเลยครับทุกคนก็ผู้ท้าชิงคนนี้เนี่ยคือมีม้า UR นะทุกคนและผมคิดว่าเขาคงอาวุธ3ดาวเหมือนกันนะม้าเขาคือ4ดาวม่วงนะทุกคนถือว่าตึงนะเนี่ยมีผู้ขี่นะทุกคน5ดาวเหลือง4ดาวม่วงนะก็ทีมเขาก็ประมาณนี้ทุกคน meta เก่าผสม meta ใหม่นะส่วนคนนึงนะทุกคนซาครีมเหรอชื่อเขาคือซาครีมนะทุกคนหรือว่าซาลีไม่รู้นะถ้าอ่านผิดขออภัยนะทุกคนทีมเขาก็จะมีอัศวินเหมือนกันฮะทุกคน4ดาวเหลือง3ดาวม่วงนะยังไปไม่สุดเท่าไหร่ผู้เมื่อกี้เนี่ยคือ4ดาวม่วงนะทุกคนถือว่าตึงเอาเรื่องนะคนนี้ก่อนมารับชมเนี่ยทุกคนเชียร์ใครก็คอมเมนต์มาได้นะทุกคนถ้าเกิดว่าใครเชียร์พี่จีเนี่ยให้พิมพ์ว่าบวก1นะส่วนถ้าใครเชียร์แฝดประกาศแสงเนี่ยให้พิมพ์ว่าบวก2นะทุกคนโอเคปะลุยเลยฮะและก่อนไปรับชมเนี่ยขอฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดติดตามไม่ชอบจะซีโร่โอ้ my god ด้วยฮะทุกคนโอเคปะลุยเลยฮะโอ้ my god เลยไงมาขอโซนแมนทีมสีแดงทำการเปิดก่อนนะทุกคนมาทีมพี่แฝดทำการเปิดก่อนไปเลยทุกคน ฟาดหนึ่งทีปั๊บปุ๊บ ตบหนึ่งทีทุกคน502,000 damage นะเจอโซนแมนซ้ำต่อกันทุกคนฟาดหนึ่งทีสองทีปุ๊บครั้งที่3ต่อเนื่องนะทุกคน600,000 damage นะรอบนี้ หลังจากนั้นก็ฟูบกิเขาเด้งขึ้นมาทุกคน พายุรถจากฟูบกิทีมเขามา โอ้มันเข้าสุดยอดด้วย38 ล้านนะคนหรือ300 ล้านผมดูไม่ทันนะแล้วฟูบกิมาสร้างมือรอบหนึ่งครับทุกคน ปาหนึ่งทีนะคนโอ้โห แรงโคตรจากนั้นคิงจี้นะคน เสียงความหวังมาฮะ จากนั้นคิงทำการซ้ำใหม่รอบหนึ่งฮะทุกคนมาฟูบกิทีมพี่จีนะคนฟูบกิเขาสวนคือไปนะคนโอเคอุ้ย200 ล้าน โคตรแรง แล้วก็ชิบะบอลไม้ทุกคน ต้มหนึ่งทีนะคนโอเค จากนั้นทีมพิงสีฟ้าเนี่ยทำการบักกระหน่ำนะกระบอกเหล็กหัวฮะทุกคนกระบอกเหล็กทีมสีฟ้าหัวไป โอ้หนึ่งทีทุกคน11 damage นะติดโล่ หมาเหล็กมาทุกคนตีธรรมดาไปไม่มีลูกไฟใช้โดนโซนแมนตัดฮะทุกคนโอเคเขาก็ล้มอยู่นะโอเคฮะ ที่แฝดประกาศแสงก็ล้มอยู่ฮะทุกคน โอ้โหอะไรเนี่ยหาหมดเลยเหรอ เพียงทุกคน อัศวิน UR ของทีมสีแดงทำการฟันมานะเมื่อกี้ผมตกใจกับการที่มันหายไปหมดเลยไง ก็เนี่ย หายไปแล้วทุกคนแล้วฟื้นคืนชีพมาฟันต่อเนื่องนะ ฟันรอบนึงนะทุกคนป๊าบโอ้โห โอ้โหตายทุกคน ลูนไปโอเคไม่ใหม่แล้ว มันฟื้นคืนชีพมาแล้วทุกคน ฟูบกิทุกคน โอ้ยไม่แล้ว <laughs> เดี๋ยวนะมาทีป่าหนึ่งนะทุกคนโห ควายโคตรรัว100 ล้านด้วยนะ damage อะ นี่มันตายเกิดได้เหรอ คือมันตายแล้วมันก็มาใหม่มันตายแล้วมาใหม่ทุกคนมาใหม่ไหมเนี่ยน่านั่นน่ะ เดี๋ยวมาใหม่ทุกคน มาแล้วก็ฟันด้วยนะทุกคนเฮ้ยเจ๋งว่ะตัวละครนี้เก่งโคตรเก่งอ่ะ ไปทุกคนป่าสวนขึ้นไปนี่ไงสุดยอดด้วยเรียบร้อยฮะตายมาใหม่แล้ว เฮ้ยมันมาได้เรื่อยๆเลยเหรอ เฮ้ยจะโกงไปไหมเนี่ย โอเครูไปทุกคน เอาว่ะไฟรอบนึงนะทุกคนโอเคฟันมาโคตรอันตรายทุกคนผมบอกเลยนะทำการฟันมานะ แต่ก็ฟันใหม่แล้ว สุดยอด ไซแม่ฝั่งสีแดงทำการฟันใหม่รอบหนึ่งฮะ ไปของฟุกุกิทีมสีฟ้า พายุโรไป ผมต้องไปศึกษา skill ของอัศวินจักรกลมาแล้วสิคือผมถูกใจอ่ะไม่ใช่หรอก ซ้อมหนึ่งทีทุกคนอีก100 ล้าน damage เลยนะ ป้าหนึ่งที ป้าหนึ่งทีทุกคนเฮ้ยหรือว่าผมทำการสุ่มหาดีนะ ผมอยากได้วะทุกคน เอาไงดีวะถ้าเกิดผมสุ่มนี่คือแบบเสี่ยงอยู่นะ ฮึบป้ามาหนึ่งที โอเคฮะฟันธรรมดาไปนะ ฮึบป้าใหม่รอบนึง ฟันใหม่รอบนึงโอ้โห ตึงจัดมานะคนดูซิว่าใครจะชนะเอ่ยโซแมนฝั่งสีแดงฟันมาต่อเนื่องนะคนโอเค แล้วฟันใหม่รอบนึงโอ้โห ฟันมาโคตรเยอะอะ รู้สึกถูกใจว่ะทุกคน คุกิที่สีฟ้านะคนพายุโรไปนะ เรียบร้อยนะคนตายทีนะ พอปิดฉากแล้วล่ะอ๋อหนึ่งทีนะ6 damage โอเคฟันธรรมดาไปรอบที่5นะคนนี่เพลินอยู่เนี่ยผมดูทีรอบที่5แล้วเนี่ย มันเร็วมากนะคน สแมนฟันต่อเนื่องอีกรอบหนึ่งนะ โคตรโกงอ่ะคือมันมาแล้วมันต่อเนื่องเลยอ่ะ ผมว่าเป็น passive ของอัศวินจักรกล UR ชัวร์นะผมว่า ไม่น่าเป็นตัวอื่นไม่ได้ โบ้หนึ่งที6 damage ติดโล่ทุกคน เรียบร้อยฮะทีมพี่จีนก็ชนะไปนะทุกคนใครเชียร์ทีมพี่จีนก็ยินดีด้วยนะคุณชนะแล้วฮะ ผมรู้สึกว่าอยากสุ่มจริงๆเลยนะ อยากได้ว่ะทุกคนแต่ว่าผมไม่อยากเสี่ยงเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าผมเสี่ยงสุ่มตอนนี้เนี่ยคงไม่น่าทันนะทุกคน วันนี้เป็นวันที่8แล้วไงถ้าเกิดว่าจะสุ่มเนี่ยต้องสุ่มวันที่1นะทุกคนประมาณนั้นนะ โอเคทุกคนงั้นก็ขอลาไปก่อนฮะซีโยเกมไว้เจอใหม่คลิปหน้าฮะตัวละครนี้ถือว่าโกงเอาเรื่องนะผมโคตรชอบเลยอ่ะ คือมันปราบได้ปราบดีแล้วฟื้นคืนชีพมาก็ปราบต่อนะทุกคนเจ๋งดีฮะ